มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น THIP หรือว่าบริษัททันตะวันอินดัสทรีพับลิกคอมพานีลิมิเต็ดนะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว THIP นะครับเขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก แล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติกขึ้นรูปแบบครบวงจรนะครับ โดยตัว รายได้ของเขานะครับมาจากถุงพลาสติกทั่วไปประมาณ 88%นะครับ หลอดดูดเครื่องดื่มประมาณ 6.67%นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆใน จำพวกพลาสติกนะครับ 5.29%นะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้ลดลง 15% year on year เมื่อเทียบปี 2023 กับปี 2022 ตัวกำไรลดลงถึง 20% year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 2% year on year ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 5% year on year นะครับ ปัจจุบันคิดเป็น PE อยู่ที่ 9.12 เท่านะครับ แปลผลง่ายๆก็ลงทุน 9 ปี คืนทุนนะครับ ถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ PBV Book Value ก็อยู่ที่ 1 เท่าพอดีนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีเข้าซื้อราคานี้เราก็ได้ราคาเท่าเจ้าของนั่นเองนะครับ PBV เท่ากับ 1 นะครับ ตัวที่โดดเด่นคือ DE ratio หนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำมากนะครับ งบกำไรสะสมแต่ดั้งเดิมน่าจะดีนะครับแค่นี้น้อยน้อยกว่า1นะครับ ได้ 0.2 เท่าเท่านั้นนะครับหนี้สินต่อทุนต่ำเช่นนี้ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับผมยิวปันผลมีมาให้ค่อนข้างดีที่ 5.64%ต่อปีนะครับเพื่อเป็นอะไรสนใจหุ้น เรื่องของพลาสติกครบวงจรก็ลองศึกษาเพิ่มเติมหุ้น THIP ในเชิง VI ทำการบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับโดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับรอเข้าซื้อสัญญาณ เข้าซื้อรอบใหม่ตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินตัด signal line สีแดงแล้วก็ปรากฏแท่ง histogram แท่งสีเขียวแท่งแรกก็ follow buy ได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลางนะครับ time frame week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ